ผงขมิ้นนะครับ เราจะทำไก่ นี่ นี่ เอามามาชัดๆตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ อืม นี่ ผงขมิ้นลูกไก่ อู้ สไตล์แคมปิ้ง นี่ขมิ้นเยอะๆ ดกเสร็จแล้วก็นี่ ผงกะหรี่ ผงกะหรี่ ผงกะหรี่ใส่เข้าไป ใส่ไม่ยั้งเครื่องเทศเพิ่มความหวาน เพิ่มความหวานให้ไก่
ไม่อย่างเป็นมาได้จังได้ลำแต่
เดี๋ยวทำไมอะลูก
วางบนตะแกรง
เอาเอาจานเลย ให้กูจานด้วยนะ
ฮะไม่ใช่เนี่ยกัน
จะตกใส่ทรายมั้ง
อืม
<laughs>
เราก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
เอาก็ต้องจีบ